สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับ GumraiJaidee นั่นเองค่ะ Vlog นี้นะคะจะเป็น vlog ที่กำไรพาทุกคนไปดูหน้าที่การงานของกำไรค่ะ เพราะว่าหลายๆคนอยากจะรู้ใช่ไหมคะ เห็นกำไรมาจากในช่อง 300 garagelife Showroom เนี่ย ก็จะรู้แล้วว่าเป็นช่องที่เกี่ยวกับรถยนต์มือสองไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตรถ4ประตูรถตู้คือมีทุกอย่างนะคะ วันนี้นะคะกำไรจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำ MV เพราะว่ารถของทาง 300 garagelife Showroom นะคะได้เป็นส่วนหนึ่งใน MV ของน้องๆยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งเป็นวงอะไรชื่ออะไรช่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวกำไรจะพาทุกคนไปดูพร้อมกัน วันนี้นะคะกำลังเดินทางไปที่รังสิตค่ะ อยากจะบอกว่ารถตอนนี้ไม่ติดเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คนกำลังทยอยกลับบ้านและกำไรมุ่งหน้าเข้าเมือง ต้องลุ้นกันว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะกำไรจะมารีวิวเกี่ยวกับรถยนต์ที่กำไรใช้เป็นประจำ คือจะมี 2 คันนะคะที่เป็นรถที่ the best ในดวงใจเลยคือ 1 นั่นก็คือรถตู้เวลไฟค่ะ เหมาะสำหรับกำไรเป็นอย่างมาก เพราะว่ากำไรเป็นคุณแม่ลูก 2 ใช่ไหมคะ ขนาดของรถเนี่ยค่อนข้างใหญ่ตอบโจทย์โอ้สบายอย่างมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีทีวีในตัวรถซึ่งทำให้ลูกนั่งรถได้เฉยมากขึ้นป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ตอบโจทย์กำไรที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าเวลาที่กำไรไปไหนคนเดียวหรือว่าไปไหนโดยไม่เอาลูกไป รถที่กำไรชอบใช้มากที่สุดก็จะเป็นรถ Porsche Cayenne นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่กำไรนั่งอยู่เนี่ยอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเป็นรถ Porsche Cayenne สีขาวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวปี 2011 ค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นเครื่องเทอร์โบด้วย แต่ว่าจะไม่ได้พูดถึงตัวรถเยอะมากนะแค่อยากจะบอกว่ามันตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของกำไรเพราะว่ากำไรเป็นคนขับรถชอบรถที่ขับแล้วให้ความขับขี่ที่สนุกค่ะ ด้วยความที่เราเนี่ยอยู่กับรถมาเป็น 10 ปีใช่ไหมคะอาจจะมีอารมณ์แบบว่าเรื่องมากกว่าผู้หญิงทั่วไปนิดนึงในเรื่องของการขับขี่รถยนต์นะคะ เอาละค่ะ ใครที่อยากรู้หรืออยากเห็นกำไรรีวิวเกี่ยวกับตัวรถดูช่อง GumraiJaidee อยู่นะคะ ก็รบกวนเข้าไปกด subscribe ในช่อง 300 garagelife ด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นมือใหม่ฝึกรีวิวในช่วง ถ้าหนูขายพี่จะซื้อหนูป่ะใครอยากรู้ว่ากำไรรีวิวเป็นยังไงนะคะดำน้ำมากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมเข้าไปดูด้านล่างด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้ เดี๋ยวตอนนี้นะคะกำไรก็จะขออนุญาตเดินทางไปก่อนเดี๋ยวถึงรังสิตแล้วเป็นยังไงนะคะ ทีมงานต้องทำงานทำอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปกันนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วแต่ว่า รถสไลด์ยังพารถที่จะใช้ถ่าย MV มาไม่ถึงนะคะ แล้วก็เลยมานั่งกินข้าวรอค่ะก็มากินข้าวกับพี่บอยสนิเกอร์นะคะ ช่องของน้องคนที่เราเอารถมาถ่าย MV คือช่องของน้อง
NutTWist ครับ
NutTWist คู่แฝด
แล้วก็มี FADSAYONG ที่ MotoPlaza แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่ ต้องรีบดูนะฮะ อีกช่องหนึ่งต้องรีบดูเพราะว่า
ไปดูแล้วโดนสแปมต้อง300กะลา
ต้องรีบดูนะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็มาดูเบื้องหลังการถ่ายทำในช่อง NutTWist นะคะ
Sloppy ครับ Sloppy เอง
เพลง Sloppy
ใช่
ค่ะ
เป็นสล็อปปี้ก็ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะ on air วันไหนก็เราไปติดตามช่องน้องกันนะ
ใช่
น้องชื่อช่องอะไรครับ
NutTWist ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ด้านล่างตรงนี้นะคะ
นนทวิทย์นะฮะ เนี่ยที่ติดตาม 3 ล้านกว่าคนนะฮะ
ค่ะ
ก็คนเกลียด10 ล้านครับคนนี้
อ๋อ
ใช่ปะ ชูช่องเราไม่ได้นะ
ไม่ เออใช่
ช่องบอยทิกเกอร์แบบคนรักชอบมากอะไรเงี้ยแล้วช่องนะ
คนติด ช่องกำไรเหรอคะกำไรเป็นน้องใหม่ค่ะ
ช่อง
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะใครที่
ตอนนี้ ติดตามเท่าไหร่กี่ร้อยละ
ตอนนี้อะค่ะ น่าจะประมาณ
1,000นะ
1 2 3 4 5 <laughs> นับไม่หวั่นไม่ไหวเลยค่ะ
ฮะ ไม่ไหวอ๋ออยู่ประมาณ200ครับตอนนี้เพิ่งเปิด
ค่ะเพิ่งเปิด
ตอนนี้เป็นเบื้องหลังแล้วกันนะเบื้องหลังแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนิดหน่อยแล้วกันแล้วก็ไปฝากติดตามด้วยแล้วกันครับแล้วก็ฝากติดตามอย่าลืมนะฮะก็เป็นเพลงที่แบบว่าแนวแบบฮิปฮอปนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ เป็นแนวฮิปฮอปฮิปฮอปแล้วสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นเนาะ
หลายฮิปฮอป แล้วก็ สไตล์วัยรุ่นนะฮะแล้วก็สไตล์แบบรับรองว่าถูกใจคนฟังแน่นอนก็ลองไปดูนะวันนี้ก็บรรยากาศนิดหน่อยไป
ใช่ค่ะ
let's go
ชีวิตกูมีแต่เงิน get money อ้อมึงมันจะอยู่กับที่กูอยู่กับพวกแล้วก็อยู่กับพี่อ้อเดี๋ยวกูจะให้ถึงที่ What do you say I don't feel What do you say I don't know
ไม่ต้องพูดมากกูจะซัดเขาที่หน้าถ้ามึงห้าวมากระวังมึงจะโดนล่า
ตอนนี้น้องๆเขาก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะคือนักร้องของเรานั่นเองค่ะ
รอชม MV ครับผม
ค่ะ ชื่อเพลงอะไรคะ
Sloppy ครับ
ต้องไปติดตามที่ช่องไหนคะ
ช่อง NutTWist ครับผม
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ ตัวจริงหล่อกว่าในรูปเยอะเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นไงบ้างกับ
ใช่ที่ ใช่ที่
งอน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 ใจสิ
ใช่ที่ผัวคุณก็ลืมไปแล้ว
นี่ถ่ายรูปคู่เขาอ่ะอันนี้ดวงจันทร์ อันนี้ดวงจันทร์กับอะไร
อันนี้อังคารดวงอังคาร
โดนค้างที่หล่นมาอยู่ใต้ดินแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวรอติดตามชม MV นะครับผมขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณรถสวยๆที่มาร่วมอยู่ใน
ได้เลยค่ะ
MV ขอบคุณพี่บอยมากเลยนะครับผมบอกเลยว่า
แล้วก็น้องแชมป์300
นะครับเนี่ยพี่แชมป์300นี่ครับผมขอบคุณนะ
ครับ
ถามว่าทำไมแชมป์ถึง300บอกเขาดิ
ครับผม เพราะอะไรครับผม
ครับ เพราะว่ามึงได้วันละ 300อ๋อ
เรื่องของผม
ไม่ใช่
ได้เงินจากเมียวันละ300พี่บอยบอกแล้ว ได้เงินจากเมียวันละ300ไม่เก่ง
จริงๆอ่ะพี่จะบอกให้ว่า
กำไรเลยนะ
ครับ
มันไม่ได้ได้เงินจากเมียมาละ300 มันเป็นเพราะว่าพี่แชมป์มีเมียมาแล้ว300 คน
เพราะ โอ้
โอ้โห
เอ้ย
ยพี่เมย์ 300 คน
เคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลยผมไม่เกี่ยว
เด็ด คุณกำไร โอ้ยคุณกำไรครับ
จริงหรือเปล่าคะคุณไม่ถึงแหม
ไม่ถึง อย่าได้มีใครยี่คราวที่แล้วโดนกันยี่เป็นไงล่ะโดนกันแต่ละคนโอเคก็ฝากติดตามช่องน้องกำไรเลยนะ
ใจดีค่ะ
ใจดี
กำไรจะดีครับผม
ค่ะ ฝากด้วย
ตัวจริงใจดีไหมคะ
ใจดีมาก ใจดีมากค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะงั้นโอเค
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ